สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เจอจุด สาม จุดหลังผ่าตัด ป๊อก ภัสสรกรณ์ หน้าเศร้า เช็คอาการหลังรักษาครบ หก เดือน แต่เจอจุด สาม จุดขึ้นกลางหัวจนไม่กล้าจับ จากกรณีนายภัสสรกรจิราธิวัฒน์หรือป๊อกนักร้อง เปิดเผยผ่านทางรายการ Pocky on the Run เอส เอส โฟร์ ทาง YouTube ว่า พบก้อนเนื้อขนาดเท่าลูกเทนนิส หลังมีอาการปวดหัวมาเป็นเดือน หาสาเหตุไม่ได้ หูอื้อ และหนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนถูกคนบีบขมับ เป็นทุกวันวันละ สี่ห้ารอบ จึงไปตรวจด้วย เอ็ม อาร์ ไอ และเข้ารับการรักษา ล่าสุด สี่ มิถุนายน ป๊อก มากกี้ โพสต์คลิปอัปเดตล่าสุด ซึ่งทางด้านป๊อกก็ได้มาอัปเดตอาการหลังรักษาครบรอบ หก เดือน เช็คครั้งใหญ่ ตรวจแบบ เอ็ม อาร์ ไอ แต่เจ้าตัวเผยว่าไม่ค่อยชอบการตรวจแบบนี้สักเท่าไหร่ ครั้งนี้ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที หนุ่มป๊อกเผยว่ามีความรู้สึกแปลกๆที่ศีรษะ อยากให้แพทย์ช่วยดูให้ด้วย ขึ้นประมาณ สาม จุดไม่กล้าจับ โดยคุณหมอได้แจ้งว่าตรงนั้นก็คือขนคุดนั่นเอง ไม่ได้เป็นอันตรายแต่อย่างใด ส่วนผล เอ็ม อาร์ ไอ ก็หายดีแล้ว แต่ยังต้องดูแลสุขภาพเช่นเดิม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ